สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะเสนอทริคนิดๆหน่อยๆสำหรับการใช้หัวหมูนะ ปกติเนี่ยถ้าเราขันหัวหมูเฉยๆมันจะไม่ค่อยจะแน่นนะ ผมก็จะใช้ อบปุ๊บ อันนี้คืออันเก่าของผม เละเป็นโจ๊กไปแล้ว ก็เสื่อมคุณภาพไปแล้วนะ เป็น ปลายของยางครับ อันนี้ก็ประมาณ สี่หุนละมั้ง แล้วก็ตัดบางๆแบบนี้นะ แล้วก็ซ้อนลงไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ขัน ขันให้แน่นนะ เดี๋ยวผมขันให้ดูก่อน แป๊บนึง เราก็ใช้หัวแบบนี้ในการขันนะครับ ผมขันเรียบร้อยแล้ว ตอนขันเขาก็จะมีตัวล็อกนะ ข้างหลังนี่ กดตัวนี้ไว้แล้วก็จับใบไว้นะครับ แล้วก็จะล็อก ตอนนี้ก็คืออยู่แน่นเลย นี่ไม่ขยับละ ใช้ได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ตัวนี้เนี่ย ตัดไปอาจจะฟรีได้ ส่วนตัวนี้มันเสื่อมแล้วเนาะ ก็ ตัดใส่ใหม่ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เสียแค่ปลาย สายยางนิดนึง แค่นั้นเองครับ คราวนี้เราก็ไปตัดได้อย่างสบายใจ ใบก็จะไม่ฟรีนะ ถ้าใบมันฟรีเนี่ย หัวมันก็จะเสีย แล้วใบก็จะเสียด้วย หัวหมายถึงคอตรงเนี้ยมันจะเสีย แล้วก็จะ คอนล็อกไม่ได้อีกต่อไป นี่วิธีนี้ถือว่าดีมากๆครับ ประหยัด ไม่เสียตังค์สักบาท สวัสดีครับ